กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดียามเช้าเด้อ กับบรรยากาศอันสดชื่นแจ่มใสพี่น้องจ้ะ ยามเช้าๆเด้ แม่ต้าก็ลงมาหนองคือเก่าพี่น้อง หดบักพริกพี่น้องเอ้ย หดบักพริกที่เฮาปลูกเมื่อวานนี่แหละ โอ้ แตงปลูกใหม่ก็ขึ้นเลยพี่น้อง ได้สองสามใบคายแล้ว มาหดหมากพริกนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน เอฟซีทุกท่าน สบายดียามเช้าๆ มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องแม่ต้ายามเช้าๆเด้อ ต้าลงมาหดบักพริก ย่านเพิ่นเหี่ยว เพราะว่ามื้อนี้ย่านฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ตัวปลูกก่อนก็ดี กำลังขึ้นงาม กำลังแตกแหนง โอ้ เด็กก็ซื่นอยู่เด้ บ่ได้เหี่ยวได้ เพราะว่ายามมื้อเช้าหั้นนะ เฮาก็สิมาหดลัดไว้ก่อน มาหดลัดไว้ก่อน ย่านเพิ่นเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ปลูกหมากพริกปีพี่น้อง อันนี้หมากสิเป็นหมากพริกปี หมากพริกขาว เฮาก็ปลูกไว้กินยามหน้าแล้ง หรือว่าคันมันบ่บวมบ่นั่นก็ยามฝนก็ได้กินพี่น้องเอ้ย <coughs> ยังแต่ท่งนาแม่ต้ายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวจักต้นพี่น้อง โอ้ ตัวสุกก็มีแล้ว แต่ว่าพังเบิ่งฝนนี่แหละพี่น้อง พายุนี่แหละ ว่าวันที่ฮอดวันที่ 29 ว่าซั่น นี่ก็ 27 อีกเนาะ วันสองวันนี่แหละ ต้าก็สิเกี่ยว เกี่ยวรั่วแล้วบาดนี้ เกี่ยวตัวสุกแล้ว เบิดตัวสุกก็ลงนาลุ่มขึ้นมา เกี่ยวตัวนี้ต่ออีก โอ้ ตัวสิแล้วบ่ได้ง่ายพี่น้อง แต่ว่าลูกชาวไร่ชาวนาเฮาก็ต้องได้สู้ซนเป็นธรรมดา สู้กับเวียกกับงาน กับฮั้วกับสวนพี่น้อง นี่ เบี้ยบักพริกเฮาก็ซื่นสงอกแสกแงกอยู่ แต่ว่าเฮาก็สิได้หดเนาะ หดให้เพิ่นติดเลย มามามา สุขุสุคนมาหดสวนนำแม่ต้าแหน่เด้อ แล้วสิพาไปชมหมากแตงอีกพี่น้อง บาดหดแล้ว หมากแตงเฮาก็ขึ้นงามงาม ว่าสิบ่งามก็ขึ้นงามเลยพี่น้อง สมควรแล้ว มื้อนี้สิไปตัดข้างตัวนี้กับพ่อต้ามื้อนี้ นี่ ข้างตัวน้อยนี่ก็ใกล้อยากพอสักข้างแล้วพี่น้อง รอบเช้าสิไปตัดข้างหมากแตง รอบสายสิลงมาใส่ปุ๋ยเพิ่นไว้ จักหน่อยเฮาเกี่ยวข้าวเฮาก็สิบ่ค่อยมีเวลาสิมาอันดูแลเพิ่นเนาะ ไปพี่น้อง มาหดบักพริกนำกันพี่น้อง แดดเลยพี่น้อง โอ้ แม่ต้าบ่ได้ทา อันบ่ได้ถือขากล้องพี่น้องเอ้ย ลืม เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนหด ตาหดแล้วแล้ว ไปสิพาไปเบิ่งหมักแตงบัดนี้พี่น้องเอ้ย หมักแตงเฮาปะ น้ำน้องเฮากับโอ้บกแหน่ มันแดดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันแดด <coughs> ไปเบิ่งหมักแตงเฮาพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็อยู่กับหัวกับสวนกับงัวกับควาย กับไห่กับนานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮามันเศร้าไห่เศร้านา ลูกเศร้านาเฮาก็ต้องอยู่กับ ไห่กับนาเฮา กับหัวกับสวนเฮา ถั่วปีนี่นะ ปลูกใส่พอตาปลูกใส่ วังได้นี่เพิ่นว่าเป็น นี่ผักบัวละพาบัวละพานี่ก็แม่ตาเอาง่านำกระเจ้ามาหักหักมาแล้วก็มาเสียบไว้เพราะว่าติด ผักนางตู่เฮาอันเป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้ว สุมหน่อยก็ใกล้อยากพอซักขังแล้วได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้โห งามไว้อยู่ได้สุมหน่อยเนี่ยก็ได้ อยากได้ข้างแล้ว <coughs> เพิ่นถือพ้นเด้ เพิ่นถือพ้นเมื่อวาน ซุมใหญ่เด้ขึ้นเลย โอ้ยอดขาวจุดุจุดุแหละ ไว้ซุมหน่อยอัน ใหญ่แล้วสองใบคายแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมมาปลูกน้ำหลังก็ได้ ใจแล้ว เป็นแถวลายใจแล้ว สงสัยแล้วเกี่ยวเข่าเด้อพี่น้องแม่ท่าจังสิได้เก็บนี่นะ ขาดคะเนวะ พูดแล้วเกี่ยวเข่าพูดละ ขึ้นเด้อขึ้นข้างเด้อ เสียบให้แล้วก็ต้องขึ้น เป็นข้างเก่าที่เขาอันลื้อออกนั่นแหละพี่น้อง พี่น้อง ขึ้นงามแล้ว แต่ก็บอกคิดว่าเพิ่นสิขึ้นไว้ปานนี้ไปมาถึงน้ำพ้นเพราะว่ายอดขาวขึ้น หาลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิสุดข้างหรือบ่เนาะ <coughs> เพิ่นสิขึ้นสุดข้างหรือบ่หรือจังใด เนื่องจากว่ามันเป็นยามหน้าแล้งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นยามหน้าฝน ยามหน้าฝนน่ะช่วงแม่ต้าปลูกรุ่นก่อน มันสิได้อัน ถืกน้ำฝนมันเย็นแล้วก็เพิ่นก็สิสัดเด้ สัดขึ้นไวกว่า แล้วมันยามหน้าแล้งเฮาได้หดเด้ ฮากมันก็บ่ซุ่มซื่นส่ำที่เพิ่นได้กินน้ำฝน ได้แขนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็สิเมือเอางัวออกได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย เอางัวเลาะออกผูกได้บาดนี่ เวียกเนี่ย โอ้ จักสิโง่ใส่หยังใส่ยาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางคนว่า <laughs> หมู่บางคนในบ้านเนี่ยว่าขนาดเวียกหลายปานนี้ยังมีปัญญาอันปลูกหมากแตงขาย คันบ่ปลูกเฮาก็บ่มีใช้พี่น้องเอ้ย บ่มีกินแล้วก็บ่มีใช้ เฮาก็ต้องได้สู้ซนเป็นธรรมดา ปลูกพอได้กิน แต่เหลือกินครอบครัวเฮา เฮาก็ใช้ ในครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้หวังร่ำหวังรวยดอก พอแต่ได้กินได้ใช้ก็โอเค เขาเจ้าเห็นซุมเฮาเฮ็ดหั้นนะ เขาเจ้าเห็นเวียกซุมเฮากับอันสิ่งของหั้นนะ เขาเจ้าก็เลยว่า จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดยาก็ยังมีปัญญาอันปลูกหมากแตงขาย เขาเจ้าว่าเวียกหลายกะด้อ ก็ต้องได้อดทนพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหันตีนรถแล้วพี่น้อง หันตีนอันยางใส่ ตะกี้เอาตีนเหล็กใส่ ไปแก่เฟืองทางมันยาก บัดนี้ตีนยางใส่ เกียมสิไปอันแก่อันข้างหมากแตงพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็ไปตัดข้างหมากแตงกับพ่อตา เกียมพร้อมแล้ว ตัดข้างหมากแตงแล้ว แลงเฮาก็สิไปใส่ฝุ่นหมากแตงอีกพี่น้องเอ้ย อีก 2 วันนี่ก็ 3 วันก็เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดยา แล่นหน้าแล่นหลัง หมากแตงกะจักได้ข้างแล้วก็เลยหาข้างหมากแตงก่อนสิเกี่ยวข้าว สำหรับคลิปนี้แม่ต้าลาเลยเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดเข้ามาดูรับชมหลายๆหน่อยพี่น้อง สบายดี